อะไรนะ ถึงวัดประชารังสรรค์ไปทางไหน
มาทางด้านไหน มาตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ มาตรงนี้ลูกไหนขอจับมือหน่อย ขอจับมือหน่อย นะ อืมมึงมาสร้างคุณธรรมสร้างโลกนะโชคดีโชคดี
เบาๆเบาๆ เบาๆเบาๆระวังกระแทกอย่าเร็วเกินอย่าเร็วเกินโอ้ระวังนะโอ้ระวัง เอาใครจะเอาคุณลุงนั่งก่อนคุณลุงอ่ะ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
พันห้า จะเวียนเข้า ตกงานตกทุกข์ได้ยากก็มา เดี๋ยวลองไปเดินเที่ยวตรงนี้ตรงนี้สวยมีสวนธรรมน้ำตก มีประติมากรรมสอนธรรม มีเสมาธรรมจักรมี ตรีรัตนะมี แท่นวัชระอาสน์ ตรงหัวมุมเนี่ย เป็นมุมที่สอนธรรมะด้วยประติมากรรม สอนธรรม ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนโป อิมานิ สังฆทานัง ทีฆรตัง ทิตายะ ยกประเคน
แล้วก็ถวาย ถวายเงินที่ที่ดินวัดนะคะ แล้วก็นี่ของน้องหมาจรจัดนะคะ อ๋อในขัน
เห็นมีนัดหมายเห็นคราวนี้กับ รัฐมนตรีดิจิทัลอะไรต้น พระ เขาบอกเขามาจัดกิจกรรมหรือเดินทางมากรุงเทพ แล้วยังเหลือเวลาอยู่ก็เลยแวะมาเยี่ยมสักสิบกว่านาทีได้ ก็คำถามนับแปลกๆ ก็มาถามเราว่าหลวงพ่อเครียดไหม เราก็เลยตอบสนุกสนุก เจอหน้าน้องไนแล้วหายเครียด เราก็หัวเราะ
ที่เขาเดินทางมาตรงนี้คือเดินทางมาจากครอบครัว
ไม่ใช่ คณะทนายอะไรต่ออะไร ลูกศิษย์ลูกหาอะไรกันเนี่ยนะ ประมาณสักสี่สิบสามสิบคน เยอะ
ได้พูดคุยกับ ได้ยังไงบ้างครับ
แล้วสุดท้ายเขาขอจับมือตอนจะจะกลับ ให้จับ
พ่อเขาจับมือหลวงพ่อ แล้วเขาพูดอะไรไหมคะหลวงพ่อเขาก็จับมือ
ไม่พูดมากพูดแค่คำว่า หลวงพ่อเครียดไหม แล้วก็ตอบว่าเออเจอหน้าน้องไนท์แล้วหายเครียดเลย เขาก็หัวเราะ
แล้วหลวงพ่อที่สอนทางธรรมะอะไรที่ว่าไป
ไม่ได้พูดกันเพราะว่าเขามา ถวายสังฆทานด้วย มาทำบุญแต่เห็นแปลกว่า เงินแจกคนงานคนละยี่สิบ
อ๋อน้องไนท์แจกคนงานคนละยี่สิบ
อืม
เป็นไปได้นะกับคดีน้องสามศพที่เข้ามาน้องไนท์เดินทางมา
ไม่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว จะ เราเป็นพระก็ต้องมีเมตตาเด็ก จะไปเกลียดไปชังจะไปตำหนิติเตียนมาก ก็ไม่ค่อยสมกับความเป็นพระแล้วก็ไปออกกลางๆ เขามาครั้งนี้ไม่บวกไม่ลบ กลางๆ เอาละชาวพุทธยังไงขอมั่นคงกับพระรัตนตรัย จะปัดแฝงไปไหนตอนไหนก็ความวิเศษความอะไรต่างๆถึงวิเศษยังไงก็ไม่เกินพระรัตนตรัย เอามาเทียบดูได้เลยอะไรที่ว่าวิเศษวิเศษ ก็ไปได้พักหนึ่งแล้วก็จบ
เบาๆเบาๆ เบาๆเบาๆระวังกระแทกอย่าเร็วเกินอย่าเร็วเกินโอ้ระวังนะโอ้ระวัง เอาใครจะเอาคุณลุงนั่งก่อนคุณลุง
มาทางด้านไหน ตรงนี้ตรงนี้ มาตรงนี้ลูกไหนขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อย ไหน อืมมึงมาสร้างทุนธรรมสร้างโลกนะโชคดีโชคดี
กราบหลวงพ่อเลย